ไปดูพระอาทิตย์ตกนะครับ แล้วก็ตกปลาเล็กปลาน้อยที่เป็นปลาสำหรับ เขาเรียกปลาครัวเรือนนะครับ ไปไง เอาแล้วเดี๋ยวแค่ว่า
ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับ แต่ระหว่างที่ฝนตก ได้ปลามาเป็นโล
ไงดี
สวัสดีครับผมนะครับวันนี้เราก็มาเจอกัน EP สองนะครับสำหรับ No Waves No Worries นะครับผมนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับเรือเล็กนะครับผมนะครับคราวที่แล้วเราไปเรือเขาเรียกว่ามันก็เป็นเรือเล็กแหละแต่มันเป็นเป็นเรือที่ดัดแปลงนะครับให้เป็นเป็นแบบว่าเรือเร็วตกปลานะครับแต่นี้เราอยู่กับเรือเรียกเรือพื้นบ้านประมงพื้นบ้านแท้ๆครับเป็นเรือไม้นะครับก็เดี๋ยว วันนี้เราจะเน้นในเรื่องของการ ไปดูพระอาทิตย์ตกนะครับแล้วก็ตกปลาเล็กปลาน้อยที่เป็นปลาสำหรับ เขาเรียกปลาครัวเรือนนะครับเป็นปลาเล็กๆที่เขาเอาไปใช้กินกันหาหาเช้ากินค่ำ นะครับผมแล้วเราไปลองดูว่าเราจะตกได้ปลาอะไรไหมนะครับแล้วก็พระอาทิตย์ตกวันนี้จะสวยไหมนะครับซึ่งอากาศวันนี้ ไม่ได้ไม่ได้แย่นะครับแล้วก็ยังร้อนทั้งวันนะครับแต่ว่าเย็นๆน่าจะพระอาทิตย์ตกสวยครับลองลองมาดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง นะครับผมไป ก็นะครับไซส์เรือก็จริงผมว่าน่าจะได้ประมาณสักสี่ห้าคนกำลังดีนะครับแต่ว่าต้องตัวไม่ใหญ่นะครับผม อันนี้ทุกคนก็เขาเรียกว่าต้อง balance เรือเป็นด้วยนะครับสำหรับคนที่
กี่วาเนี่ยป๋า
ประมาณสามวากว่าๆครับผม ตอนนี้เราออกเรือมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม นะครับก็กำลังมุ่งตรงไปที่เกาะเสม็ดเลยนะครับตอนนี้นะเป็นหน้าด่านนะผม นะครับเป็นเรือช้านะครับความเร็วไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วเราจะไปหมายนึงนะครับคือตกที่กระงงครับ อ๋อนี่ครับมี sounder ด้วยครับผม ยุคนี้ไม่ว่าจะเป็นเรือเก่าแค่ไหนก็ยังมี sounder นะครับ Garmin นะครับผม จี พี เอส นะครับ
คือที่เราขับผ่านมาเนี่ย ธงสัญลักษณ์หลายๆอย่างหลายๆสีเนี่ยจะแตกต่างกันของความเป็นเจ้าของคือมันเป็นของอวนปูเขา เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าวางไว้ตรงนี้แนวนี้ยาวประมาณเมตรถึงสองร้อยเมตรอย่างเงี้ยเพื่อคนอื่นจะได้ไม่ต้องมาวางทับเราวางแนวเดียวกันหมด เพราะว่ามันมันใช้เวลาวางเนี่ยเป็นอาทิตย์ถึงสาม สามวันถึงอาทิตย์หนึ่งในการจะเก็บกู้กันลืมด้วยครับ
อันนี้คือหมายใช่ไหมครับผมหมายแรกเรา
เดี๋ยวเห็น
ลองดูนะครับ
ลองดู
ข้างล่างมันเป็นอะไรครับตรงนี้เป็นทราย
หินอ่ะ
หิน
หินน่ะจะมีเดี๋ยวตรงนี้จะไม่มีค่อยมีเดี๋ยวมันลงอยู่นะหินอยู่ตรงนี้
อ๋อเดี๋ยวมันจะไหลไปเรื่อยครับไหลตามรางน้ำ นี่นี่นี่เชือกทั้งนั้นเลยนะ
เออเชือกปลา
เชือกขึ้นหมดเลยเนี่ย
จะตกปลาเลยใช่ไหม
ครับผม เดี๋ยวเราจะชักงงก่อนนะครับผมนะครับหาบ้านแล้วเลยชักงง
ไหนเนี่ย สาย สายงงอ่ะ
สายงงเหรอ
ไอ้งงอ่ะอ่ะ
เอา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 ไงพ่อว่าไงดีครับ
งง งงอ่ะดีฟ้าเนี่ย
งงฮะ
เดี๋ยวค่อยตก สายงงเด่นก่อน
สายงงเล่นก่อนนะครับ น้ำไม่เหวี่ยงใช่ไหม
น้ำไหลอยู่
น้ำไหลย้อน เออว่ะ
อันนี้มันหนักไปหน่อยเนี่ยธรรมดา ธรรมดาต้องเอาแต่นี่เบาๆหน่อย
อ๋อเละอืม
ตอนนี้มัน ตอน มาคนเดียวมันต้องวิ่งลาก
อ๋อ
ถ้าถอดสมออย่างงี้มันต้องกลัวเบาๆนะ
ใช่ใช่ครับนี่ครับนี่ครับมาแล้วมาแล้วฝูงนี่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 
เข้ามาแล้วมาแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมไอ้น้ำยิบๆเนี่ยแหละครับผมนะครับคือฝูงปลานะครับมีสองอย่างนะถ้าเกิดว่าเป็นตื้นๆนะถ้าเกิดเป็นน้ำตื้นๆมันคลื่นแรงๆก็คือร่องน้ำนะครับผมอย่าไปคิดว่ามันคือฝูงปลานะไอ้สีอย่างเงี้ยนะครับ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่กลางทะเลนะครับผมแล้วดูว่าไม่มีอากาศดีๆนะครับปลาแน่นอนนะครับผมนี่ครับยิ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 บเนี่ยนะขวามือนิดนึงอ่ะนั่นนั่นคือแล้วนะคือแล้วนะ มันโดนไล่เลยนะ นะครับผม ดูจากธรรมชาติตรงนี้เลยนะครับนกนกบินวนนะครับผมนะครับน้ำยิบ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 นะครับ แล้ววันที่อากาศดีๆนะแต่ว่าถ้าเกิดวันไหนที่อากาศไม่ดีนะครับพวกแบบ พายุเข้านะถ้าเป็นทรงๆนี่คือร่องน้ำนะครับผมอย่าลงไปนะครับ ไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ อันนี้เราก็ตกชักงงอยู่นะครับผมก็คือเป็นเป็นเหยื่อปลอม นะครับผมแล้วก็ เบ็ดลักษณะมันจะเหมือนให้จำลองให้เหมือนเคย นะครับผมหรือว่าสัตว์น้ำขนาดเล็ก นะครับผมแล้วก็ปลาส่วนใหญ่จะเป็นปลาไซส์เล็กนะครับที่เขาจะมากินนะครับผมก็คือ เราก็หย่อนลงไปนะครับผมให้มันถึงพื้นนะครับแล้วก็ยกขึ้นนิดนึงนะครับผมแล้วก็กระตุกไปเรื่อยๆนะครับให้มันจำลองเหมือน กุ้งกำลังกระโดดนะครับผม หรือว่าเคยกำลังกระโดดนะครับ
นี่เป็นวิธีแบบบ้านๆเลยวะ
บ้านๆเลยครับผมบ้านๆเลยนะ เราก็เริ่มได้นะครับผมตอนนี้ ได้กันประมาณเกือบสิบตัวครับคือถึงจะเวลาจะได้มันได้เลยนะครับผม
อุ้ย มันแทงมือวะอาจารย์ไม่แทงนะ
แทงแทงจันกดหัวเลย
อู้เชี่ย
ข้าวนะครับผม
อ๋อกดหัวแล้วดึงได้เลย
เราไม่ได้เป้าหมายปลาใหญ่ขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับตอนนี้เรา
แล้วมันกินสองอันเลยวะน่ะ
ใช่
เอาแค่ปลาเล็กก่อนๆนะครับผม
ไอ้เหี้ยปล่อยต่อได้อย่างเงี้ย
ปล่อยต่อได้
เฮ้ยฝนตกแล้วเก็บไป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 
มาเยอะมาแล้ว เราเก็บของ
โอ้ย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 
แต่ปลาก็จะมา
ตกไม่เยอะหรอก
เอาไงเก็บไม่เก็บ
ตกแป๊บเดียวพอ
เก็บก่อนก็ได้
ตกไม่เยอะหรอกฝนอ่ะ
ต้องเก็บใส่ถุงดำ
เรียกว่า
ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับ แต่ระหว่างที่ฝนตก ได้ปลามาเป็นโล
เฮ้ยเสียแค่ว่า
โอ
แด้ง
เหลืองสอง
นี่ คุณมีลุงด้วย
เหลืองทราย
ทราย
วิวโคตรดี
กลางด้วยนะ
อะไรวะ
เป็นไง
ได้อยู่ ได้อยู่
ได้ได้ปลา
<laughs> ได้ตกปลา
อีกแล้วเหรอ
อะไรวะ วันนี้ไม่ได้จริงๆ ตอนนี้ปลากำลังมานะครับ ดูที่เราจะตกได้ไหม
มาใกล้ขนาดนี้แล้วนะ ว้าว
<laughs> ดูต้องคอยดู
ฝูงฝูงแทบจะล้อมเรืออยู่แล้ว
นี่ถ้ามีเบ็ดนี่โยนไปแล้วนะ
อืมมีคันนี่
ใช่ นางสาวไปเหอะ มาลูกมา
อันนี้เป็นเรือขมิ้นที่ใหญ่สุดในวันนี้นะครับผมนะครับตัวเต็มวัยมั้งนะใช่ไหมครับพ่อโตสุดได้แค่นี้นะครับ
เต็มเออเต็มทีแล้วเนี่ย
เต็มที่แล้วนะครับเป็นปลาขนาดเล็กนะครับผม
ไอ้ปลาเหลืองก็มีนะปลาปลาน่ะมีปลา
ไม่มีปลาหรอ ไม่ปลานะครับ นะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับอากาศดีมากครับดู ซันเซ็ตนะครับ
เหลืองใหญ่ไปนี่อีกนิดนึง
ตกฝั่งนู้นนะครับตะวันตก
ใหญ่ไปกระเหลี่ยงเหลืองปากกว้างแล้วทีนี้
ใหญ่เปลี่ยนชื่อเลย
อากาศดีมากนะครับวันนี้ครับหลังฝนนะครับผม ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ นี่ ใช้ได้จริงนะครับแล้วก็นี่ครับเรือประมงต่างๆก็เริ่มไปตกหมึกนะครับ
โอ้มันตันเลยจะไม่
ถ้าออกเวลานี้ก็คือตกหมึกซะส่วนใหญ่นะครับผมนะครับสังเกตที่ไฟก็ได้ครับผมนะครับไฟจะต้องโดดเด่นนะครับผม อยู่กลางคืนตาแทบบอดเข้าฝั่งทีนะครับมองอะไรเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับ <laughs> ตาเพี้ยนหมดนะครับผม อันนี้เราก็ตกไปเรื่อยๆจนกว่าฟ้าจะมืดนะครับแล้วก็ ถือว่าพอดีพอดีก็กลับเข้าฝั่งแล้วนะครับ
ไอ้กองนู้นอีกทีเอ้าโอ้นู้นแรงหนาเนี่ยนิดเดียว
เดี๋ยวลองขยับกองนะครับสายบอกนะครับผม
ไปไปไปย้ายย้าย
ตาหวานเออ นี่ครับผม
เออย่างอย่างหังเก็ตเลย
อันนี้เราแยกนี่ครับ อันนี้อันนี้ปลาเอาไว้ย่างครับผมอันนี้ทำอะไรได้เนี่ยไอ้หางเหลืองเนี่ย
หางเหลืองก็ต้มบีบมะนาว
หางบีบมะนาวอันนี้ก็ต้มต้มบีบมะนาวได้ใช่ไหมเฮียเนี่ย
ปลาสังเขียว
ไอเนี่ย
อืม
พาดิ
ผ้าอร่อยเหรอโอ้โหผ้าผ้าหั่นไหวเหรอเหนื่อยก็นะ
เดี๋ยวแหละ
เหนื่อยเล็กเกินครับ อันนี้อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อันนี้ก็ผ้าเนี่ย
นี่ไอ้นั่นขี่เหม็นนะ
ไอ้ดู ไปไหมไม่ยา
ไอ้สันเขียวเนี่ยความจริงอ่ะผ่าอร่อย
แลลงตัวที่เดียว
จริงๆปลามันเล็กกันเหนื่อยอืม
แต่ว่ามันน้อย แต่มันน้อยแต่ผ่าอร่อยไอ้สันเขียวอ่ะ
นี่คือกับข้าวเรา เราจะมาย่างกินกันนะครับ ครับป้า
ปลาตัวใหญ่ด้วย
ปลาใหญ่
ประชด
ปลาเป็นๆสดๆนะคะ
ตกเองกับมือ
มันเล็กเกิน ผ้า เหนื่อย
จริงเอาไปต้มแบบต้มยำน้ำใสใส่หัวหอมอ่ะ
เฟี้ยวอยู่นะ
น่ะบีบมะนาว
ทำอันนี้ทำต้มโจ
เอาเนี่ยไอ้ตัวเล็กตัวเล็กไม่เอา
เดี๋ยวดอนย่าง
ได้ไหมต้มโจไปเอาซื้อซื้อแพนี่มาผักกาดดองมา
ดอนย่างให้หน่อย
ไม่เอา
ได้
ทำมาทำนะ
ทำเลย
ต้มโจ
ต้มโจ
โจ๊กโจ๊ก
ก็ต้มยำใส่ผักกาดดองเฉย
อืม
มีอะไรบ้าง ผ้าปลาครับผม อันนี้ต้มโจ อันนี้ปลาเผาปกติ
ไปย่างไปย่าง
ปลาย่างปลาย่าง จัดว่าเด็ด